สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพามารับของฟรีนะคะ เราก็จะอยู่กันใน map Roblox Community Space นั่นเองนะคะ ของฟรีที่นี่นะคะ วิธีทำง่ายมากนะคะ เราต้องเก็บเหรียญโทเค็นนะคะใน map นี้นะคะ ทั้งหมด สี่ เหรียญนะคะ หาไม่ยากเลย นี่เห็นไหมทุกคน ด้านหลังพี่ก็มีหนึ่งเหรียญแล้วนะคะ เดินไปเก็บเลย นี่มันจะเป็นรูปแบบอ่าเป็นเหรียญนะคะ แล้วก็มีตาของ Roblox นะคะ เชือบอ่าหนึ่งอันนะ อยู่ด้านหลัง shop นั่นเองนะคะ นี่ ตึ้งสองเหรียญแล้วอ่าต่อไปนะคะ นี่มันก็มีลูกศรบอกเลยนะคะ ง่ายมากนะคะ อ๋อเห็นแล้วนะคะ อยู่ในข้างในนู้นนะคะ นู่นข้างในนู้นเลย อ่าเหรียญที่สามนะคะ เหรียญที่สี่อ่าลูกศรปลาไปด้านหลังไปเลย นี่เจอแล้วเหรียญที่สี่นะคะ ฟึบ เย้ ครบสี่อันเราได้ของแล้วนะคะ และของที่เราได้นะคะก็คือ Roblox Classic Cap นะคะนั่นคือหมวกแก๊ปนั่นเองนะคะ นี่นะคะ นี่มีตาสัญลักษณ์ของ Roblox ด้วยนะคะ ลองใส่เลยนะอ่ะถ้าใครอยากมีหมวกสะสมไว้อีกสักใบนะคะ ก็มาเก็บได้ในแบบนี้นะคะอ่ะและยังไม่หมดนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูของฟรีอีกนะคะ ได้รับเสื้อตัวนี้ไปแล้ว เดี๋ยวลองถอดเสื้อข้างนอกออกก่อนนะคะอ่ะเมื่อกี้เรารับตัวนี้ไปฟรีนะคะ นี่ลองใส่เลย โอ้โหทุกคน อันนี้ตัวฟรีนะ อันนี้หนึ่งตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวดูที่มีตัวไหนอีก อันนี้ขายนะคะ อันนี้ร้อยยี่สิบห้าอ่ะอันนี้ฟรีทุกคน แล้วก็ใส่เลยนะคะทุกคน ว้าว เฮ้ย ได้ชุดฟรีมาหนึ่งชุดแล้วนะคะ เท่ากับเราได้ของในแบบนี้สามชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปนะมีไหม อันนี้ขายนะคะ นี่มาดูเสื้อ เอ้ย เสื้อตัวนี้ฟรีทุกคน รอให้มันโหลดเสร็จแล้วนะคะ แล้วค่อยกดนะคะอ่าใส่แล้ว <laughs> มันใส่ทับกันนะทุกคนดูดิ มาดูต่อสิ เอ๊ลูกเป็ด อันนี้ลูกเป็ดเสียห้าสิบนะคะห้าสิบ Robux เท่ากับในศาลานี้นะคะ เราก็จะได้เสื้อนะคะสองตัวนะ แขนยาวตัวแขนสั้นตัว แล้วก็กางเกงขายาวตัวหนึ่งนะคะ ได้หมวกจากการเก็บโทเค็นหนึ่งอันนะคะ ลองดูใน shop ก่อน นี่นะคะ ใน shop ยังมีของฟรีอีกนะคน มีเสื้อเบสบอล ชึบ ปึ้ง อ่าทุกคน เฮ้ย ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยนะคะ ใส่ได้ทั่วไปเลย นี่พี่ใส่หลายตัวแล้วไงเดี๋ยวดูมันพองๆนะคะแต่ตัวนี้หมดเวลาหรือว่าพี่เคยรับไปแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็มีตัวนี้ โอ้โหอันนี้เกงสวย เกงสวยทุกคน ใส่เลย เอ้หือกางเกงนี่ค่ะ มีชื่อ Roblox ด้วยทุกคน นี่กางเกงขายาวนะคะ มีอีกไหมอ่ะ อันนี้หมดแล้วนะคะ อ่ะมีขาสั้นอีกทุกคน ใส่เลย เอ้ย เดี๋ยวสิ <laughs> ถ้ามันใส่ทับกางเกงขายาวเมื่อกี้ไปทุกคนดูดิ ได้ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็หมด อ่ะยังมีอีกนะคะทุกคนนี่ ปึ้งใส่แล้วนะทุกคนแต่ว่ามันโดนเสื้อที่ดีทับไปนะพี่ว่านะอ่ะยังมีอีกนะคะ อ่าวันนี้ใส่ข้างนอกเลยรู้สึกว่าตัวหนาๆแล้วทุกคนใส่หลายตัวหรือเปล่าเนี่ยได้แจ็คเก็ตนะคะและต่อไปนะคะก็คือนี่เลยกระโปรงนะคะมันจะใส่ซ้อนกันยังไงเนี่ยปึ้ง โอ้ทุกคนเป็นสุ่มแล้วตอนนี้มันใส่กี่ตัวไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่าแบบมันลองให้ดูเฉยๆนะคะว่าตัวไหนได้ฟรีเฉยๆนะคะมันก็เลยไม่ได้ไปถอดทีละตัวเนาะมีอีกไหมอ่าหมดแล้วนะคะบางตัวพี่อาจจะเคยรับแล้วนะคะก็ในนี้มันก็จะแบบว่าสามารถ search หาได้ในร้านเหมือนกันเนาะก็เป็นของฟรีจากทาง Roblox นั่นเองนะคะซึ่งของที่พี่มาเก็บใน map นี้นะคะรวมทั้งเก็บโทเค็นแล้วก็เก็บจากตรงนี้แล้วก็จากใน shop นะคะรวมทั้งหมดเป็นสิบชิ้นเลยทีเดียวนะคะอันนี้เหมือนเป็นแบบรวบรวมของฟรีของทาง Roblox ที่ Roblox แจกเลยนะคะก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะคะเผื่อน้องๆคนไหนยังไม่เคยไปกดรับอะไรนะคะก็มารับเอานะคะแล้วก็ไป match การแต่งตัวเอาแล้วกันนะไม่ต้องใส่แบบพี่นะคะใส่แน่นเลยบอกเลยว่าบวมมาก <laughs> หลายชั้นมากนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กับพี่ได้นะคะคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า